สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่ด้วยนะคะ ก็ขออนุญาตมาอัปเดตนะอีกท่านหนึ่งเช่นกันนะคะ ที่เห็นต่างในเรื่องของการใช้กองทุนราษฎรประสงค์นะคะจำนวน หกแสน บาท เพื่อนำไปวางเป็นเงินประกันให้กับทางคุณสมบัติทองย้อยนะซึ่งทางกองทุนราษฎรประสงค์เนี่ยได้แถลงการออกมาแล้วว่าเขายินยอมนะคะ เขาอนุมัตินะคะ เพียงแต่ว่ารอการพิพากษาของศาลแค่นั้นเอง ว่าจะเอ่ออนุมัติเอ่อขออภัยนะคะ จะอนุญาตนะคะให้มีการประกันตัว ในขั้นศาลฎีกาของทางคุณสมบัติทองย้อยหรือเปล่า ทีนี้เนี่ยเมื่อสักครู่นี้มีอธิบายไปแล้วนะว่าทางคุณใบตองแห้งนะหรือว่าคุณอถึกกิจเนี่ยได้ ในคิดเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในแนวคิดแบบนี้แหละว่า ไอ้หกแสนบาทเนี่ยที่จะไปประกันตัวให้กับทางคุณสมบัติทองย้อยเนี่ยถือว่าเหมาะสมแล้วดีแล้ว เขาก็พูดในฐานะคนที่ร่วมบริจาคด้วยคนหนึ่งนะต่อมานะคะเรามาดูอีกท่านหนึ่งก็เราอยากจะอธิบายให้ เข้าใจนะว่าในสังคมเนี้ยมันก็จะมีคนทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ทีนี้เนี่ย คุณทิวากรนะคะวิถีตนก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะเป็นอีกท่านหนึ่งเช่นกันที่ได้มีการแสดงความคิดเห็นผ่านทางด้านสื่อโซเชียลเนอะแล้วก็มองว่า ทางคุณสมบัติทองย้อยเนี่ยก็มีสิทธิ์นะคะที่น่าจะได้รับในวงเงินนี้ด้วยเช่นกันนะก็มองว่าเออน่าจะได้รับการ วางเงินประกันตรงนี้เหมือนกัน บอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ทั้งได้บริจาคเงินให้กับกองทุนราษฎรประสงค์ด้วยแล้วก็เป็นคนที่ได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของเงินค่าประกันตัวจำนวนเงิน เจ็ด เจ็ดหมื่น บาท จากกองทุนราษฎรประสงค์ด้วยในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งหกที่ศาลจังหวัดลำปางด้วย ผมเนี่ยรู้ดีว่าคุณสมบัติทองย้อยเนี่ยแบกพรรคเพื่อไทยในทุกกรณีเลยในขณะที่มีการแซะพรรคก้าวไกลแล้วก็มวลชนสามกีบอยู่เป็นประจำ ถึงผมกับคุณสมบัติทองย้อยเนี่ยจะมีความคิดที่เห็นแตกต่างกันในหลายๆเรื่องแต่ผมเนี่ยในฐานะของคนที่ได้บริจาคเงินให้กับกองทุนราษฎรประสงค์ผมเนี่ยไม่เห็นด้วยเลยกับที่มีคนเนี่ยไปบอกว่าคุณสมบัติทองย้อยเนี่ยไม่ควรที่จะได้รับการช่วยเหลือ เงินค่าประกันตัวจำนวน หกแสน บาทจากกองทุนราษฎรประสงค์แล้วผลักคุณสมบัติเนี่ย ไปให้กับพรรคเพื่อไทยได้ช่วยเหลือในเรื่องของเงินค่าประกันตัว ต่อให้คุณสมบัติทองย้อยเนี่ยด่าผมถึงขั้นที่ด่าพ่อล่อแม่ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิม ว่าคุณสมบัติทองย้อยเนี่ยควรที่จะได้รับความช่วยเหลือ เงินค่าประกันตัวนะคะ หกแสน บาทจากกองทุนราษฎรประสงค์อยู่ดี นะคะ ก็อันนี้ก็อย่างที่บอกเนาะ ก็แล้วแต่เลย ทีนี้เนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูใน ใต้คลิปนะไม่ใช่ใต้โพสต์นะคะ ก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะมาก นะ เราขอยกตัวอย่างบางท่านก็แล้วกันนะคะ บางคนก็บอกว่าทำไมไม่ให้พรรคเพื่อไทยช่วยล่ะ เพื่อไทยอ่ะเขาบอกว่า มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันไม่มีปัญหาไม่ใช่หรอ ก็น่าจะไปพึ่งทางฝั่งนั้นมากกว่า นะคะ แล้วก็บางคนก็บอกว่า เอ่อ ก็งงเหมือนกัน เขาไม่ตรงกับเราเนี่ย ก็ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเรางงเหมือนกันว่า ทั้งที่ว่าเขารู้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่ป่าเถื่อน แต่ทำไมเขาก็ยังเต็มใจที่จะแบก อันนี้เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะคะ เห็นไหมคะว่าแต่ละคนเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นในแนวทางเดียวกันหมดเลยนะคะ บอกว่าก็ไปกดดันเพื่อไทย กดดันแมวให้มาช่วยเองสิ บางคนก็บอกว่าขอเป็นอีกคนหนึ่งที่เห็นด้วยว่าไม่อยากให้นะ ควรที่จะเก็บไว้ให้กับคนที่ทำการสนับสนุนพรรคที่ผลักดัน การแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองซะยังจะดีกว่านะคะ ไม่ใช่ว่าไปสนับสนุนพรรคที่ไม่ได้คิดว่า เอ่อจะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่กลับ นะคะเซฟมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยซ้ำ เห็นไหมคะ มี่ถึงได้บอกมี่ติดประเด็นนี้ประเด็นเดียวเลย มัน มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพรรคนะ เขาจะไปเลือกพรรคไหนมันเรื่องของเขาแหละ แต่ว่าเนี่ยกับการที่ว่าเขาพูดว่า มันต้องมีนะไอเนี่ยมาตราเนี้ยมันสมควรต้องมี มันต้องอยู่คู่สถาบันไทยเลย คือต้องเซฟมาตราหนึ่งหนึ่งสองอะไรแบบนี้ แล้วก็ไม่รู้สึกเดือดร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีแนวคิดลักษณะแบบนี้ แล้วก็ หลายๆคนบอกว่าไม่นะ จะเอาเงินประกันเนี่ยไปให้คนที่แบกทำไม ผมเนี่ยไม่ใช่อรหันต์นะ ไม่ชอบก็คือไม่ให้เลย เห็นไหม อันนี้มี่ก็นำมายกตัวอย่างให้ฟัง แล้วมีคุณใบตองส้มนะคะ คนนี้ชื่อใบตองส้มนะ เขาบอกว่าผมเนี่ย เป็นอดีตนักโทษมาตราหนึ่งหนึ่งสองในคดีที่ติดคุกไปแล้วสามปีกับหกเดือน ผมเนี่ยไม่เห็นด้วยเลยที่คุณจะไปประกันให้กับเขาไปวางเงินประกันให้กับเขา คุณใบตองส้มนะคะ บอกว่าผมเนี่ยเข้าใจคุณทิวากรนะ ในเรื่องของหลักการไม่ลงที่ตัวบุคคล แต่คุณทิวากรต้องเข้าใจคำว่าไม้ค้ำยันของไม้ค้ำยันด้วย ยังมีอีกหลายเรื่องเลย เป็นต้นว่าตอนที่อยู่ในคุกเนี่ย คนเสื้อแดงแกนนำ ทำกับคนที่โดนมาตราหนึ่งหนึ่งสอง พวกเขาเนี่ยรังเกียจคนที่โดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองถึงขั้นที่ไม่อยากคุยด้วย เพราะกลัวที่ตัวเองเนี่ยจะเดือดร้อน นะคะ ก็เห็นไหมคะว่าเนี่ยเป็น ความคิดนะคะของคนที่เคยผ่านคุกมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาแล้วถึงสามปีกว่า ก็ไม่เห็นด้วยนะคะ บางคนมองว่าสมบัติเนี่ยเป็น ไอ โอ หรือเปล่า เราไม่เคยไว้ใจมันเลยนะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างเนอะ แต่ว่าโอเค มันเป็น สิทธิ์ ในการออกเสียงของคุณทิวากรก็แล้วแต่นะอย่างที่บอกเลยใครจะเป็นพระเอกใครจะเป็น นางเอกใครจะโลกสวยใครจะเป็นพระอรหันต์ใครจะเป็นสุภาพบุรุษเอาเลยค่ะตามสบายเลยนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็มีสิทธิ์ที่จะอ้างได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณบริจาคหรือว่าคุณจะแสดงความคิดเห็นในในลักษณะของคนวงนอกอะไรอย่างนี้ก็ได้ทุกคนมีสิทธิ์นะเราก็ ให้สิทธิ์นั้นกับคุณทิวากรโดยการนำมาเสนอให้ ในช่องของเราเนี่ยได้รับทราบเหมือนกันนะคะว่าเนี่ยก็จะมีคน ที่คิดในแนวของคุณอรรถกิจนะคะแล้วก็คิดในแนวในแนวของคุณทิวากรด้วยนะโดยโดย status ต่อมานะคะคุณ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง อ่าอันนี้นะคะคุณทิวากรก็แสดงความคิดเห็นต่อไปด้วยนะคะหลังจากที่ทางคุณทางกองทุนราษฎรประสงค์เนี่ยได้มา ชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะว่า คุณสมบัติทองย้อยเนี่ยได้รับการอนุมัตินะคะว่าไอ้วงเงิน หกแสน บาทเนี่ยได้ได้วางเงินมีเงินไปวางแน่นอนเพียงแต่ว่าตอนนี้ที่คุณสมบัติเนี่ยเขาเข้าคุกเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินประกันแต่มันเกี่ยวกับเรื่องของศาลเขายังไม่อนุญาตให้มีการประกันตัวเพราะฉะนั้นกองทุนราษฎรเนี่ยเขาก็เลยออกมาแถลงเพราะว่ามันมีการกลด่ากันในสังคมนะว่า ทางพวกเคสามถุยปีใหม่อะไรพวกนี้เขาก็ออกมาด่านะคะว่าเออเนี่ยกองทุนราษฎรประสงค์ไม่ได้มองถึงความเป็นคนนู่นนี่นั่นบลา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 คือเอ่อเรียกว่าเห็นคุณค่าขึ้นมาทันทีเลยอ่ะพอหลังจากจะมาใช้ผลประโยชน์ไอ้กองทุนราษฎรประสงค์รีบมาแบบเรียกร้องสิทธิ์อะไรต่างๆนานานะคะแต่ว่ามี่ขอไม่พูดซ้ำนะเพราะเราพูดไปในในไลฟ์ไปแล้วทีนี้เนี่ยพอแถลงออกมาแล้วเนี่ยคุณทิวากรก็พูดสำทับอีกครั้งหนึ่งบอกว่าเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยที่กองทุนราษฎรประสงค์เนี่ยจะช่วยเหลือเงินประกัน หกแสน บาทให้กับคุณสมบัติทองย้อยซึ่งผมเนี่ยต้องขอชื่นชมแล้วก็ขอขอบพระคุณทางกองทุนราษฎรประสงค์เป็นอย่างยิ่งเป็นอย่างสูงเลยที่ช่วยเหลือ ราษฎรทุกคนในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่มันเป็นกฎหมายที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วก็ปิดหูปิดตาปิดปากประชาชนโดยไม่มีการเลือกปฏิบัติเลย นะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะคุณเอกชัย มาถึงคิวคุณเอกชัยนะก็คือคุณทิวากรเนี่ยโพสต์เอาไว้นะคะบอกว่าเพราะว่าคุณเอกชัยหงส์กังวานไม่ใช่เทวดาเหมือนทักษิณใช่ไหมจึงไม่รีบอนุมัติให้คุณเอกชัยหงส์กังวานที่มีอาการเจ็บป่วยหนักหนาวิกฤตถึงขนาดที่ว่าตัวเหลืองตาเหลืองนะร่างกายย่ำแย่ไปหมดแล้วเนี่ย จะได้ย้ายไปรักษาตัวไปผ่าตัดนะด่วนที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ในขณะที่ว่าเทวดาทักษิณเนี่ยป่วยการเมืองป่วยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะหรือว่าเป็นเพื่อไทยการละครทักษิณการตลบตะแลงนะแต่ว่าก็ได้รับการอนุมัติให้มีการย้ายตัวไปรักษานะคะที่โรงพยาบาลตำรวจนะชั้นสิบสี่เอ่อ Royal Suite นะอย่างว่องไวเลยทีเดียวนะนี่ก็เอ่อทางคุณทิวากรนะคะก็ได้เรียกร้องนะคะว่าเออทำไมมันสองมาตรฐานแบบนี้นะคะในสิ่งที่ยังจับต้องอะไรไม่ได้เนี่ยคุณเทิดทูนก็เป็นเทวดา รีบหลบลี้หนีหายนะคนยังไม่รู้เลยว่าทักษิณเนี่ยเคยเข้าคุกจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะคะอยู่ๆเนี่ยก็ไปมีข่าวโผล่ทีที่โรงพยาบาลตำรวจดีไม่ดีเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่ในบ้านจันทร์ส่องหล้าด้วยซ้ำอาจจะไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจก็ได้นะแต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าถ้าคุณต่อสู้กับ แรงสาปแช่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าคุณคิดว่ามันอยู่ดีมีความสุขก็ว่ากันไปเนอะเพราะเราได้พูดแล้วว่า คนทั้งประเทศเนี่ยก็คงจะมองว่า ถ้าคุณป่วยจริงก็ขอให้หายนะคะแต่ถ้าเกิดคุณป่วยการเมืองคุณใช้อภิสิทธิ์ชนหรือว่าคุณกำลังหลอกคนอื่นอยู่นะคะยังอยู่บนเขาเรียกอะไรซากความเจ็บปวดของคนเสื้อแดงเนี่ยแล้วก็เหยียบย่ำน้ำใจ พวกนักกิจกรรมที่เขาได้รับการกดขี่จากรัฐนะคะโดยที่ว่าคุณไปหนีไปเสวยสุขคนเดียวในบ้านตอนนี้นะก็รับรองเลยนะคะว่าขอให้คุณเนี่ย ประสบกับโรคภัยที่คุณได้กล่าวอ้างมาทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าโอ้โหใกล้จะไปแล้วหายใจไม่ออกนะคะเกือบจะไปแหล่ไม่ไปแหล่เป็นโรคหัวใจเนี่ยก็ฝากพิจารณานะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็อยู่ที่ใจคุณแหละว่าคุณมีความสุขหรือไม่มีความสุขนะคะแต่ว่าณตอนนี้สิ่งที่เราเจอก็คือเหตุของอ่าคุณเอกชัยหงส์กังวานนะคะกำลังอยู่ในนาทีวิกฤตแล้วก็ยังไม่ได้รับการย้ายไปหรือว่าได้รับการอนุมัติไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์แต่อย่างใดนะหวังใจว่านะคะคุณเอกชัยเนี่ยจะได้รับความยุติธรรมโดยเร็ววันนะคะย้ายไป ผ่าตัดด่วนนะที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะในเร็ววันเป็นวันพรุ่งนี้เลยก็ดีนะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็คุ้มครองคุณเอกชัยหงส์กังวานด้วยนะจากใจจริงเลย นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับฟังแล้วก็ถ้าคิดเห็นต่างอย่างไรนะคะก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์ให้เราได้รับทราบนะคะว่าคุณเนี่ยคิดเห็นเอ่อเหมือนกับคุณอรรถกิจคิดเห็นเหมือนกับคุณทิวากรหรือเปล่านะในเคสนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่นะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ